เช้าวันสุดท้ายของการเดินทางไปน้ำตกทีลอซูนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจากตัวอุทยานที่เมื่อคืนเราตั้งแคมป์ไปเราก็จะ เดินทางด้วยเท้า
เดินเท้า
นะครับ เข้าไปเที่ยวน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่เขาว่าใหญ่และสวยและแน่นอนครับเรายังอยู่กับทีมงานสหาย Journey นะครับ ป่านะครับเป็นป่าแบบ
โอ้
นี่ได้ยินเสียงน้ำตกมาแล้วนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน โอ้ พวกคุณดูนี่สิ
เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ข้างหลังผมนี่คือน้ำตก
ทีลอซู
ทีลอซูนั่นเอง
สวยงามมากคุ้มค่าแก่การเดินเท้ามา1.5
สวยงามมาก
กิโล
ใช่ครับ1.5 กิโลนี่แค่ขามา ถ้าเดินกลับด้วยก็เบ็ดเสร็จ3 กิโลครับ แต่ว่า สวย ครับ
คุ้มค่าครับ ถ้าใครมีโอกาสก็
คุ้มค่ากับการ คุ้มค่าเหนื่อยครับ
มาเที่ยวนะครับขับรถก็เหนื่อยแล้ว เดินมาเจอน้ำตกก็เลยสดชื่นนะฮะ
ใช่ครับผม และอย่าลืมนะครับ เดินทางท่องเที่ยว ปลอดภัยไปกับช่วงล่าง Ozy ครับผม
โอ้อันนี้คืออีกมุมหนึ่งครับ
โคตรสวยอ่ะ
เรียบร้อยครับกับทริปทีลอซูสหาย Journey และออสซี่ครับ
หน้าไม่เห็นเลยครับ ต้องไกลๆหน่อยครับ
เห็นไหม
ไม่อันนี้เป็น square แต่ข้างหลัง
ข้างหลังมันเห็นเต็ม
อ๋อเหรอครับสำหรับที่นี่เหรอ
ของคุณ
น่าจะ3ครับ
3แต่ส่วนบอสก็
ผมน่ารักครั้งแรกครับ
ผมก็ครั้งแรก ผมได้แต่แบบไม่เคยได้มาของจริงสักที
จริง
อืม
แต่ถามว่าผมประทับใจนะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่ มันเป็นบรรยากาศธรรมชาติที่แบบว่าหาดูในกรุงเทพยากอะครับมัน
ถือว่าเป็นการเดินทางของบอสครั้งแรกที่ ไกลแล้วก็ผมว่ามันเป็นทริปที่คุ้มเนาะกับการที่เราเสียสละเวลา
ใช่ครับ
มาพักผ่อนนะครับ
เราก็ได้เจอได้ทดสอบสมรรถนะช่วงล่าง
เออ ครับ
กว่าจะนัดเวลาลงตัวกันได้นี่ก็โอ้โหยุ่งยากครับ
ยากครับ นานมาก
ครับวันนี้เราก็อยู่ที่
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะครับ หรือที่มีน้ำตกทีลอซูอยู่ด้านในนะครับวันนี้เรามาเที่ยวกัน ก็เป็นทริปสนุกๆระหว่างออซซี่นะครับกับ
ครับผม
สาย Journey
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนดีกว่าครับตัวนี้ก็คือเป็นทางของ
นะครับผม
คุณบู
ทาง ครับ
แล้วก็คุณปอน
ครับ
จากฝั่งสหาย Journey นั่นเอง
ครับ
สวัสดีครับ เย้
คราวนี้เข้าเรื่องดีกว่าเรามาถึงนี่เนี่ยต้องบอกว่าแหมบรรยากาศร่มรื่นใช่ไหมครับ
ดีเลยฮะดีเลย
1,200 กว่าโค้ง
19โค้งเนาะก็คืออันนี้นับตั้งแต่ออกมาจากตากแยกตากเนาะแยกตากแม่สอดแล้วก็วิ่งมาสุดที่อุ้มผางเนาะ
19โค้งใช่ไหม อ่า ใช่ครับ
1,219 โค้งเราก็ได้ทดสอบสมรรถนะของโช้ค Ozy ต้องถามทางคุณปอยครับเป็นไงบ้างระหว่างที่นั่งมา
อ่า ครับ
ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เราไป ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้เซ็ตช่วงล่างกับทาง Ozy นะฮะ
อืมครับ
ก็แบบเฮ้ยมันรถมันแบบโยนนิดนึงอะไรเงี้ยก็
เวลาเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วพอเราเตรียมตัวปุ๊บเราจะมาทริปเนี่ยเราก็เข้าไปหาพี่ Ozy ให้ Ozy เขาช่วยปรับสภาพช่วงล่างให้อะไรเงี้ยผมก็ดีขึ้นเยอะเลย
อืม ครับ ดีขึ้นเยอะเนาะแล้วสิ่งหนึ่งที่แบบผมนั่งหลังเนาะสิ่งหนึ่งที่มันรู้สึกได้คือไอ้
อ่า
performance เวลาเข้าโค้งแบบโค้งที่สี่ที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ยไอ้ตรงเรื่องโช้คเนี่ยมันโอ้มันยังรับแรงได้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ไม่มีการแบบเวียงหรือโยนโยกเยกอะไรเลยก็ถือว่าแบบค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบสบายใจในการเข้าโค้งเลยฮะหลายๆโค้งเนาะมันเป็นโค้งเทแล้วก็ทางค่อนข้างชันเนาะก็เลยยังมองแบบเฮ้ยคนขับจะเอาอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ด้วยสมรรถนะรถด้วยอะไรหลายอย่างพบแบกของมานี่ก็หลายร้อยกิโลนะ
ก็หนักอยู่
ต้องบอกเป็นร้อยกิโลอ่ะใช่เพราะแบกอุปกรณ์แบกอะไรกันมากันเยอะ
อืมหนักอยู่ ใช่ครับ
แต่กลายเป็นว่าถูกโค้งมันสามารถที่จะ operate แล้วก็เข้าโค้งโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วที่สำคัญมีรู้สึกว่าวิงเวียนอะไรยังไงไหมครับตอนมาถึง
อ๋อจริงจริงๆไม่นะเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ผมก็เที่ยวกับ พวกเรากันมาด้วยกันเยอะขับ
เราก็เที่ยวกันอยู่แล้ว
ครับ
รถอะไรเงี้ยนะฮะก็ ผมมักจะเป็นคนที่เมารถบ่อยๆ
อ
จะเวียนหัวตลอดเลืยแบบว่า
ม
พอลงมาถึงทางปกติปุ๊บจะแบบ เออขอแบบพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยไม่ไหวจริงเวียนหัวแต่ว่ารอบนี้ก็คือเจอโค้งเยอะแต่ก็ยังไม่รู้สึกว่าเวียนหัวขนาด
อ่าครับ
อ่าใช่
นั้น
ครับ
ใช่
อ๋อก็คือรู้สึกว่าแบบมันไปได้ทุกเส้นทางนะเพราะว่าจากที่เราคือใครที่เคยลอง
ใช่
search ดูทีลอซูเนี่ย จะเจอแต่แบบโอ้โห
อ่า
อาเจียนไม่ไหวต้องเบรกก่อน
ใช่
ไม่มีใครที่แบบซัดตู้มาถึงโดยที่แบบว่า
ไม่พักเลย
ไม่พักเลยไม่มีครับ ของเราเนี่ยเราก็เลยลองดูว่า ถ้าเราขับจากกรุงเทพมาถึงเนี่ยโดยที่แทบจะไม่พักเลยเนี่ย แล้วผ่านโค้งแต่ละโค้งมาเนี่ยดูซิจะมีใครแบบรู้สึกแบบวินเวียนเมาไหมอะไรไหม
มีอาการ
ก็อาจต้องบอกว่าคุณปอนกับคุณบูเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่รถคันวีโก้ใช่ไหมครับ แล้วก็ฝั่งผมเนี่ยก็คือจะเอารถเอเวอเรสต์มา Ford Everest 3.2 คราวนี้เรามาถามคนนั่ง 3.2 Ford Everest ดีกว่าว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนัท insert ตัวเองนิดหนึ่งครับ
คุณนัท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
insert ครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ หลังจากที่นั่งเอเวอเรสต์ไปช่วงล่าง Ozy sub tank ปรับ 24 ระดับ full set เนี่ย คือ ค่อนข้างจะนุ่มเนียน แต่ว่าไม่มีอาการโคลง เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าตัวช่วงล่างเดิมจากโรงงานเขาเนี่ยเอเวอเรสต์เนี่ย body เขาค่อนข้างใหญ่ แล้วจะมีอาการโคลงเคงอย่างแรง โดยเฉพาะส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นปัญหาหนัก โค้ง 1,219 โค้งเนี่ย คือค่อนข้างจะเอาอยู่ แล้วก็โค้งเนี่ยมันไม่โยนตัวมากนิ่งขึ้น ขับคือ มั่นใจขึ้น นั่งสบายข้างหลัง
ต้องบอกว่าระหว่างที่ขับมาเนี่ยเรามีการสับเปลี่ยนคนขับเนาะเพราะว่า
ใช่
ระยะทางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกล
ค่อนข้างไกล ไกลมาก
แล้วเราด้วยโจทย์ที่ว่าเราจะลองที่ ขับมาโดยที่แทบจะไม่พักเลย คือต้องพูดง่ายๆว่าจากกรุงเทพซัดมาถึงอุ้มผางเนี่ยเราไม่ได้พักเลยตุ้มเดียวมาถึงนี่เลย
ใช่
แล้วจากอุ้มผางค่อยมาถึงทีลอซูอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ เมื่อกี้คุณบูบอลบอกว่า มาที่นี่ใช่ไหมเราต้องแบบขน แบกอุปกรณ์นู่นนี่นั่นคราวนี้ผมถามดีกว่าว่าเวลาสาย Journey มาเที่ยวเนี่ย อะไรเป็นสิ่งที่ต้องแบบว่าเอามา
อืมครับ
อะไรที่ต้องแบบว่าเตรียมพร้อมว่าเอ้ยสมมุติว่าอย่างเคสเนี้ย มาทีลอซูอุ้มผาง คุณเตรียมอุปกรณ์อะไรไงมาสำหรับมาแคมป์นี้บ้างครับ
จริงๆคือต้องบอกว่า
insert คนขับได้ไหม
insert คนขับ
อ้าวคนขับมาแล้วเหรอเอามา
เอาคนขับเลย ขับมาแล้ว
ทีนี้คนขับ insert มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนี่ก็คือคุณโต๊ดนั่นเองของสหาย Journey เมื่อกี้คุณหายไปไหนมาครับทำไมไม่
ไปสลัดมดมาครับเต็มหมดเลย
อ๋อไปสลัดมดมาโอเคสอบถามว่าเป็นไงครับจาก กรุงเทพมาถึงอุ้มผางเนี่ยมาถึงแม่สอดเนี่ย
ถามว่าใช้เวลาเยอะไหมก็ใช้เวลาเยอะแต่ว่าสมรรถนะของรถหลังจากที่เราไป service มาจาก Ozy นะครับ ค่อนข้างตอบสนองดีดีมากๆเลยทุกโค้ง มาเรามั่นใจดีกว่าในการเข้าโค้งถามว่า
ครับ
เส้นทางในบางช่วงเนี่ย มีหลุดบ้างไหม ไม่ใช่ว่าเราจะไม่หลุดเลยนะเพราะว่า ปัจจัยเรื่องของเส้นทางครับเราคุมไม่ได้บางทีถนนเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันมีทรงมีทรายอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแฉลบบ้างรถเมียลื่นอาการลื่นบ้างจากพื้นผิวถนนเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยรถจะลื่นหรือไม่ลื่นยังไงอ่ะการที่รถ มันมากลับมาเข้ามือเราเหมือนเดิมนะมันเป็นสิ่งสำคัญกว่า เราก็สามารถ control มันได้ดีครับได้มั่นใจมากขึ้นนั่นเองมันก็คือ เรามั่นใจแหละเนาะแล้วว่ามั่นใจแน่ๆว่ามันปลอดภัยแน่ๆแล้วก็ขอบคุณ Ozy ที่ทำการ service
ครับ
รถเรามาโดยตลอดนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่กับ Ozy มาประมาณนั้นครับ
เรียกได้ว่าอยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อ
ครับก็คือว่า
อยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อ
ตั้งแต่
พ่อ
ใช่
รุ่นพ่อเลย
ใช่รู้
หลายๆคนอาจจะไม่ทราบก็คันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าติดตั้งช่วงล่างของ Ozy เนี่ยทั้งชุดเลย
ครับ
แล้วก็ใช้งานมาก็ ถึงไหนถึงกัน
ใช่
ใช่ไหมครับไปเที่ยวไหนลุย
ลุยครับคันนี้ก็ลุยในระดับอุทยานประมาณนี้เนาะประมาณนี้ก็
ลุยจริงๆอ่า
ก็โดยปกติทางพวกเราเที่ยวกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แต่เรื่องอุปกรณ์ต้องบอกอย่างนี้ฮะเราเตรียมมาแบบง่ายๆ แต่ว่าได้ใช้ประโยชน์จริง
ครับ
ทีนี้หลักๆเนี่ยที่เราต้องเตรียมต้องบอกว่า ถ้าเกิดเรามาเที่ยวอุทยานมันค่อนข้างสะดวกเรื่องห้องน้ำเรื่องไฟอะไรมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจำเป็นมากๆเนี่ยด้วยเราทำคอนเทนต์แล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าการสื่อสารแล้วก็แต่คือเจ้าตัวนี้ฮะบูยติตัวนี้เป็น
ครับ
power station นะครับ
ใช่
135,000 มิลลิแอมนะครับ โดยปกติเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 วัน ก็คือสามารถชาร์จไฟ DC ได้นะฮะ 12 โวลต์ หรือว่าใช้ไฟ AC ไฟบ้าน 220 โวลต์ นี่ก็คือเอาอยู่เลยฮะ 3 วัน
ครับ
2 คืนสบายๆนะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเต็นท์วันนี้เราเลือกเป็นวันไทกิสนะครับแต่นี้นอน 2 คนครับสบายๆ สิ่งที่เราต้องเตรียมมาเรามาหลายคนก็คือโต๊ะ
โต๊ะ
โต๊ะ
เนาะ มีกระติก
อืม
กระติกเก้าอี้
นะครับเก้าอี้
โอ้
เก้าอี้ถังน้ำแข็ง
อะไรพวกนี้คือ
อันนี้ถังก็เป็นถังเล็กๆที่
นี่ครับ
ใส่ไว้ในรถเวลาเราจะอยาก่กินอะไรเย็นๆทานอะไรเย็นๆนะครับเรา
ใช
ครับ
สามารถหยิบได้สะดวก
งานของไฟเมเปิลนะครับก็คือใช้งานค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ ครับ
ก็ให้ไฟที่แรงแล้วก็เสถียร
อ่า
แล้วก็สำหรับที่พักนอกจากเต็นท์ของเรา
ดู
เรามีเปลด้วย
มีเปด้วยนะฮะนี่ด้านนี้
เรามีเปลด้วย
ใช่
ก็สำหรับนอนหนึ่งคน
ด้านนี้
สำหรับนอนหนึ่งคนนะครับ บางทีเราไปป่าบางพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้เอื้อเรื่องพื้นเปียกแฉะอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้เปลนอน
อืม อุปกรณ์มันก็อยู่ที่เราจะไปไหน
เราเลือกใช้เนาะ
เราเลือกใช้เพราะว่าถามว่า เราอยากเอาอุปกรณ์มาเยอะกว่านี้ไหมเราก็อยากครับแต่เรื่องน้ำหนักเรื่องระยะเวลาระยะทางเนี่ยเราต้อง
เพราะเราเดินทางไกลด้วย
ใช่เราต้องแบ่ง
หลายๆอย่าง
เวทส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปลงเรื่องของอะไหล่รถยนต์ด้วยอย่างผมก็จะพกพวก
ใช่ครับ
อุปกรณ์ช่วยเหลือมามีเชือกลงเชือกลากอะไรที่มันจำเป็นอย่างเงี้ยอุปกรณ์ซ่อมรถ อะไหล่รถเราเอาตรงนี้ไปทดแทนมากกว่าถ้าเผื่อเป็นทริปสั้นๆ2 วัน 1 คืนใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถเอาอุปกรณ์เต็นท์มาได้เยอะกว่านี้เต็มที่กว่านี้
เต็มที่ได้เลย
อ่ะมาสุดท้ายแล้ว
ครับ
พี่บูโต๊ดปอนฝากร้านหน่อยครับ
โอเคครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังหาอุปกรณ์ camping นะครับก็คือเรามีร้านนะครับชื่อร้านว่า Go Camping อุปกรณ์ camping และเดินป่านะครับนี้แฟนเพจ Facebook นะครับก็คือสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาสอบถามข้อมูลได้นะครับผม
ครับมีหน้าร้านด้วยอยู่ที่
แล้วก็ มีหน้าร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 6 นะครับ
ใช่ครับสามารถ search Google ได้เลยหรือทีมสหาย Journey นะครับ ก็ของเรามี
มีทางเฟซมี
Facebook Fanpage
Facebook มี YouTube แล้วก็มี Instagram ด้วยครับผมก็ search ได้เลยครับ
ใช่ครับ
สหาย Journey นะครับผมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดีกว่า เพราะว่าใน
อ่า
Instagram จะใช้ชื่อภาษาอังกฤษ
ครับผม
โอเค
ประมาณนี้ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับทริป หลากหลายมีทั้งเดินป่าแล้วก็ขับออฟโรด
แคมป์พาแคมป์ทั่วไปนะครับ
ประมาณ พา camping ใดๆอะไรพวกนี้ครับมีหมดทุกอย่างครับครับผม
แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางสหาย Journey มาก ๆ เลยที่เป็นคนช่วย ดูเส้นทางอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย ช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกแม้แต่แบบอุปกรณ์ต่าง ๆ ที่เราได้นำที่นำมาให้พวกเราได้ใช้เนี่ยโหสะดวกสบายมาก ๆ เลย แล้วบอกเลยว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้จริงนะครับ ที่เห็นอย่างเงี้ย
คือใช้จนหมดแล้วฮะ
ใช้จนหมดแล้ว
คือใช้จนหมดใช้จริง ๆ เลยเพราะแบบโอ้โหกล้องมากี่ตัว
ใช้จน แบตเตอรี่ในตัวมันหมดแล้ว
ใช่หมดเลย
หลายอย่างคือใช้หมดคุ้มมากครับตัวนี้อุปกรณ์หลายอย่างใช้จริงครับ
หมดเลยเกลี้ยง
แล้วก็ขออนุญาตฝากไว้กับทาง
ใช่
Ozy Suspension ด้วยครับผม
ครับ
รู้จริงเรื่องช่วงล่างปรับแต่งได้ทุกความรู้สึกครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณออซซี่ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ